พุธนะครับ วันพุธที่ 7 กุมภาพันธ์นะ ซึ่งผมก็จะเริ่มจาก Time Frame Day กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ซึ่ง เริ่มจากลองดูเทรนด์ก่อนเนาะ ผมมองว่านะครับ เราลองตี trend line ดูก่อนนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้เนี่ยผมมองว่า ใน Time Frame Day กำลัง sideway เพื่อที่จะเลือกทางนะครับ เพราะว่าอะไรนะครับ เพราะว่าตอนนี้มันทำ low ที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ ไม่ทำ high ที่สูงขึ้นเหมือนกัน นะครับ นะทำ low สูงขึ้น แต่ทำ high เนี่ยก็ยังไม่ได้ทำ high ที่สูงขึ้นนะครับ ซึ่งตอนนี้มันก็บีบสามเหลี่ยม เพื่อที่จะรอเลือกทาง นะครับ ในส่วนของ time frame day เพราะฉะนั้นเนี่ยการเล่นก็ลองพิจารณานะครับ ใครที่จะเข้าออเดอร์เนี่ย เดี๋ยวเราไปดูใน time frame ย่อยๆกันอีกทีหนึ่งนะครับผม ต่อไปมาดู time frame 4 ชั่วโมงนะครับ time frame 4 ชั่วโมง ตอนนี้ใช่ไหมครับ ตอนนี้ในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ผมมองว่าถ้าในกรอบ week นี้นะครับ กรอบ week นี้เนี่ย ผมมองว่า ยังเป็นเทรน ขาขึ้นเนาะ ยังเป็นเทรนขาขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเล่นในทางกรอบ time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย หน้า buy น่าจะได้เปรียบกว่านะครับ เดี๋ยวเราลองมาดู trend line นี่ ในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงกันเนาะ นะครับ ถ้าสมมติในกรอบ week นี้นะครับ ถ้าเราจะเล่นในกรอบ week นี้นะ ผมมองแบบนี้ นะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าตอนนี้ราคาวิ่งอยู่ประมาณ 35 34.9 ใช่ไหมครับ 34.9 35 เนี่ย ก็ ยังอยู่ระหว่างทางเนาะสำหรับใครที่จะเข้าออเดอร์นะครับ ซึ่งถ้า time frame 4 ชั่วโมงเนี่ย ผมมองว่า โซน supply zone นะ ถ้าเราจะเข้านะครับ เพื่อ เล่นในวันเนาะ ตรงนี้นะครับ นี่ ตั้งแต่ 38 ถึง 40 นะ ถ้าเกิดกลับขึ้นมานะครับ ซึ่งจริงๆเมื่อวานเนี่ย ผมก็ได้ออกออเดอร์ไปแล้วเนาะ เพราะว่ากราฟมันขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมขยายให้ เนี่ยครับ กราฟมันขึ้นมาบริเวณ supply zone ที่ผมตีนี่เนาะ ขึ้นมาแล้วเนี่ย ถ้าเห็นปุ๊บเนี่ย มันไม่ถึงรับตรงนี้นะครับ มันไม่ถึงต้านตรงนี้นะครับ มันขึ้นมาบริเวณโซนที่ตีเมื่อกี้พอดีเลย แล้วก็ย่อตัวลงไป ซึ่งถามว่าถ้าในวันนี้เนี่ย ถ้าเล่นเนี่ย กลับขึ้นมาก็ อาจจะ sell นะครับ sell ในโซนเนาะ แล้วก็ SL ปลายไส้ขึ้นไปอีกนิดหน่อย หรือเลยโซนออกไปสัก 500 500 นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ราคาโซนถ้าจะ sell เนาะ สมมติ ราคาโซนถ้าจะ sell ตอนนี้เนี่ยอันนี้คือราคาที่ผมตั้งไปเมื่อวานเนาะแต่ว่าถ้าเกิดโซนถ้าจะ sell นะครับ ผมก็แนะนำที่ประมาณ 38-40 เนาะ 38-40 แล้วก็ SL อ่ะก็ประมาณ 500 จุดนะครับแล้วแต่นะครับแล้วแต่ พอร์ตของแต่ละคนแล้วกันแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยโดยประมาณผมก็จะ SL ประมาณ 500 จุดนะครับประมาณนั้น เพราะฉะนั้น 500 จุดดูถ้าปลายไส้นี้ราคา 2042.315 ก็ 300 จุดเพราะฉะนั้นเนี่ย เราสามารถที่จะออกออเดอร์ในโซนแล้วมาเก็บปลายไส้อีกสัก1ออเดอร์นะครับแล้วก็ SL สัก 500 จุดก็45โซนนี้ซึ่งถ้าเลย 45 ไปแล้วผมมองว่าไม่น่า sell ละเพราะอะไรครับ ลองดู นะ ตรงนี้เนี่ยโซนตรงนี้ กว้างมากเลยตั้งแต่ไส้นี้ขึ้นไปถึงข้างบนนะครับ เนี่ยตรงนี้ 42 ถึง 52 นะ 1,000 จุดนะครับตรงนี้ 1,000 จุด ซึ่งตรงนี้ถ้าหลุด 45 ไปแล้วผมก็จะไม่ sell ละ นะครับเราก็จะมาดูโซนข้างบนอีกทีหนึ่ง นะถ้าจะ sell นะครับถ้าสมมุติมันหลุดขึ้นไปแล้วถ้าจะ sell ใน time frame 4 ชั่วโมงเนี่ยผมก็มองว่า โซนที่น่า sell อีกโซนหนึ่งก็อาจจะเป็นโซนนี้ นะครับ ตรงนี้ก็คือ 52 55 เนาะ โซน2 supply โซน2คือ 52 ถึง 55 ตรงนี้บริเวณนี้นะครับ สำหรับ time frame 4 ชั่วโมงถ้าเกิดใครจะเล่น sell เนาะ ที่หน้า sell นะครับก็จะมีอยู่2โซน ซึ่งถ้าหลุดตรงนี้ไปผมก็มองว่าก็ยาวอีกนะเพราะว่าถ้าเรามองไปทางซ้ายนะครับ ตอนนี้เนี่ยมองไปทางซ้ายเนี่ย เห็นไหมฮะ ถ้าหลุดไส้นี้ไปซึ่งหลุดที่ 2065 เนี่ยก็ยาวเหมือนกัน จะมีโซนหน้าเล่นก็คือแนวต้านบริเวณโซนนี้อีกซึ่งตัวนี้ ถ้าไม่มีข่าวเนาะอาจจะยังไม่ถึงผมมองอย่างนั้นนะครับ ทีนี้ ถ้าเราจะเล่น buy ล่ะถ้าเราจะเล่น buy ในโซน ถ้าเราจะเล่น buy นะครับเราควรที่จะไปรอบริเวณในราคาไหนดี นะ ซึ่งถ้าเป็นใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับโซน buy ถ้าผมจะเล่นเนาะผมก็จะมาเล่นโซนนี้ นี่ นี่เลยถึงไส้เลย ตรงนี้นะครับ ลองดูซิ ตรงนี้ก็คือ 23 24 23 24 เป็นโซนแรกเนาะก็คือ ขอให้มันมี pattern กลับตัวใน time frame เล็กๆนะครับ ตรงบริเวณโซนนี้ตรงนี้ก็คือ 23 23 25 แล้วกันนะครับ ประมาณนี้นะครับ 23 25 23 25 เป็น demand zone โซนแรกนะที่จะเล่นนะครับ ถ้ามันย่อลงมาเนาะ ส่วนโซนที่ 2 ก็จะเป็นบริเวณโซนนี้ ผมก็จะเล่นโซนนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือ 14 ถึง 16 นะครับ 14 ถึง 16 14 ถึง 16 เดี๋ยวผม ใหญ่ๆแล้วเดี๋ยวพิมพ์ให้นะครับ อันนี้เป็น 23 25 แล้วกันนะครับ 2023 ถึง 2025 นะครับ demand zone ที่ 1 แล้วก็ demand zone ที่ 2 นะครับ ก็คือ 14 ถึง 16 นะ D2 2014 ถึง 2016 ประมาณนี้นะครับ สำหรับราคาวันนี้เพราะว่าที่ผมให้ราคาประมาณนี้ในวันนี้เพราะว่า ถ้าเล่นกรอบ time frame 4 ชั่วโมงแล้ววันนี้ น่าจะไม่มีข่าว สำคัญข่าวกล่องแดงเดี๋ยวขอดูแป๊บนึงนะครับ วันนี้มีข่าวกล่องส้มเนาะ ข่าวกล่องส้ม 2 ข่าว นะครับ ซึ่งก็มีตอน 11 โมง ตอน 5 ทุ่ม นะครับ ตอน 5 ทุ่ม ซึ่ง ก็ น่าจะไม่รุนแรงมากนักนะครับ เพราะฉะนั้นโซนสำหรับการเล่นวันนี้ผมมองว่าโซนนี้น่า จะ เอาอยู่นะครับ น่าจะเอาอยู่ สำหรับวันนี้ แต่ถ้า เข้าโซนปุ๊บ อย่าลืม SL นะครับ ลืม SL หรือรอดู pattern กลับตัวใน time frame เล็กเนาะก่อนที่จะเข้าเล่นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีเนี่ยกราฟมี volume แรงๆ โซนพวกนี้ก็อาจจะเอาไม่อยู่ นะเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่ามาเข้าโซนแรกแล้วเอาไม่อยู่นะครับ ไม่มี pattern กลับตัวเลยกราฟพุ่งแรงเป็นแท่งตันๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าเพิ่งเข้านะครับ มารอโซน 2 หรือจะมาโซน 3 เลยก็ได้เพราะว่าผมยังมองว่ากราฟเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ ในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงนี่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าผมจะเล่น อีกโซนหนึ่งใช่ไหมครับ อีกโซนหนึ่งผมก็จะเล่นโซนนี้ นี่เลย โซนรับนี้นะครับ โซนแนวรับนี้เลย ซึ่งตรงนี้ก็จะราคาที่ประมาณ 2006 ถึง 2009 นะครับ 2006 ถึง 2009 น่าเข้าไหมผมว่าน่าเข้าโซนนี้น่าเข้าเพราะว่ามันใกล้เส้นจิตวิทยา 2,000 ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเข้า 2006 นะ SL คาดว่ากราฟอาจจะไม่ไปแตะ 2,000 เนี่ยแล้วเด้งขึ้นมาก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ SL 500 จุด ก็น่าจะเอาอยู่นะครับ 2006 ถึง 2009 นะครับ แต่ถ้าเกิดว่า มาใครบอกว่า อยาก SL สั้นๆลงมาอีก นะก็ขยับลงมาได้ขยับโซนเล่นลงมาถึงตรงนี้เลยก็ได้ครับ เนาะ2003 นะครับ2003 ถึง 2009 ก็ได้นะครับ2003 ถึง 2009 แต่2003 ถึง 2009 ก็มาถัวเฉลี่ยไม้อย่างสมมุติว่าลอง test ไม้แรกที่ ถ้าไปแตะรับนี้นะครับ2009 เนี่ย ก็ ลองเข้า test สักไม้หนึ่งก่อนนะครับ แล้วถ้าเกิดแล้วก็มารอดูอีกรับหนึ่งตรงนี้นะครับบริเวณ 2006 นะว่าเขาจะผ่านไหมถ้าเขาผ่านนะครับก็รอ test อีกสักไม้หนึ่งบริเวณ 2003 แล้วก็ SL 2,000 ก็ได้นะครับเพราะว่าปกติ บริเวณแนวจิตวิทยา 2,000 เนี่ยอย่างน้อยกราฟก็ต้องมีการกลับตัวบ้างนะครับเนี่ยดูล่าสุดนะครับล่าสุดเมื่อวันที่ 17 เนาะเมื่อวันที่ 17 กราฟลงมาที่ราคาต่ำสุดก็คือ 2001 นี่นะครับ ผมดูราคาด้านบนเนาะใครดูราคา ไม่เป็นนะครับมาดูด้านบนนี้เนาะโลต่ำสุดเห็นไหมที่เมาส์ผมชี้ด้านบนเนี่ยครับโลนะ L คือโลนะครับของแท่งนี้ก็คือ 2001.895 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามา 2003 เนี่ยไปถึง 2,000 ก็ SL แค่ 300 จุด เนาะไม่ไกลน่าเล่นนะครับโซนนี้แล้วเรายังมองว่าเป็นขาขึ้นนะใน time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ประมาณนี้เนาะในส่วนของ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ ทีนี้เราลองย่อยลงไปดู time frame H1 ดูนะครับ H1 มีโซนให้เราเล่นเหมือนกันไหม H1 นะครับเห็นไหมพอเรามาดูในโซนของ H1 นะครับ มันก็เป็นโซนที่แบบ น่าเข้าอ่ะนะครับโซนที่เป็นโซน มีการทำ เทรนมีการกลับตัวนะครับ ยกตัวอย่างตรงโซนนี้ โซนแรกนะครับ นะที่เราตีไว้นะครับ ก็คือ จาก บริเวณ 2014 ที่เขาย่อตัวมาเมื่อวันที่ 5 ใช่ไหมเมื่อวันที่ 5 ย่อตัวมานะครับ จากตรงนี้นะครับปุ๊บ เด้งขึ้นมาเห็นไหมปุ๊บย่อตัวลงมานะครับ ย่อตัวลงมาถึงตรงนี้ซึ่ง มาถึงบริเวณโซนแนวต้าน นะครับ แนวต้านตรงนี้นะแนวต้านตรงนี้กลายเป็นแนวรับเพราะมันทะลุไปแล้วเนาะ พอย่อมาถึงตรงนี้ปุ๊บก็ผลักขึ้นมาอีกนะผลักขึ้นไปถึงบริเวณเนี่ย supply zone เลย แล้วตอนนี้ก็กำลัง ย่อกำลัง sideway เนาะ sideway down ลงมาซึ่งถ้าสมมุตินะครับวันนี้ย่อตัวลงมาปุ๊บไม่ถึง เข้าโซนดีกว่าย่อตัวมาเข้าโซนก็ ทดสอบ buy ได้แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มี pattern การกลับตัวใดๆเลยก็อาจจะมารอเล่นโซนนี้นะครับ มารอเล่นโซนนี้มาดู pattern กลับตัว นะครับบริเวณโซนนี้ นะถ้าสมมุติวันนี้เขาย่อตัวมาปุ๊บไม่หลุด นะไม่หลุด low นี้นะครับไม่หลุด low นี้ นะก็คาดว่าอาจจะมาแบบนี้ ปุ๊บแล้วก็ขึ้นต่อ เนาะอันนี้แผนแรก นะครับ หรือ สักครู่นะครับ อันนี้คือแผนแรกหรืออีกอันหนึ่งก็คือว่า ถ้า เขา หลุดโลนะครับหลุดโลเนาะ ก็อาจจะมองเป็นแบบนี้ได้นะครับปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บถ้าหลุดโล ก็จะมาข้างล่างนี้เลยนะครับ ก็จะมาเล่นโซนล่าง ก็ดูว่าเขาหลุดโลหรือไม่หลุดโล ถ้าหลุดโลปุ๊บก็อาจจะมานี่เลย เหมือนกันนะครับ นี่ก็มาเล่นโซนนี้ เนาะเพราะว่าในส่วนของ Time Frame H1 นะครับผมก็มองว่าตอนนี้ Time Frame H1 เป็นเทรนขาลงเนาะอันนี้สีฟ้าคือ Time Frame H4 นะครับใช่ไหมเมื่อกี้ที่เราดูกันทีเนี้ยถ้าเป็นของ H1 อ่ะผมมองแบบนี้ เห็นไหม H1 เดี๋ยวขอเปลี่ยนสีนิดนึง เป็นสี เหลืองแล้วกันอ่ะ เห็นชัดไหมเอ่ย เดี๋ยวขอดูแป๊บถ้าเทรนขาลงขอเป็นสี สีนี้เลยแล้วกันปุ๊บ สำหรับ H1 อ่ะผมมองแบบนี้ ผมมองว่า H1 อ่ะเป็นขาลง ถ้าเราจะเล่นนะครับ หน้า H1 เนี่ยผมมองว่ามันเป็นแบบนี้ ประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าวันนี้นะครับ ถ้าวันนี้เนี่ย เขาจะย่อตัวลงมานะถ้าดูจาก pattern เนาะ ผม มองอย่างนี้ปุ๊บ มันมาแบบนี้ปุ๊บย่อตัวลงมา ปุ๊บสำหรับใครนับ wave ได้ก็นับนะครับแต่ว่าผมไม่นับเนาะ ปุ๊บ ถ้าขึ้นไปนะครับตอนนี้เนี่ยราคาเห็นไหมฮะก็คือมันอยู่ที่บริเวณ trend line เนาะ trend line แล้วก็ย่ำอยู่บริเวณโซนเนี้ยไต่ trend line อยู่เห็นไหมฮะ แล้วตอนนี้มันกลับมา retest ครั้งหนึ่งตรงแท่งสีเขียวนี่นะครับ แล้วตอนนี้ก็เด้งกลับขึ้นไป ถ้าวันนี้ไม่หลุด30กว่าตรงนี้หรือไม่หลุดเข้าโซนอ่ะก็อาจจะขึ้นไปตรงนี้ ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อย่างที่เราคุยกันเมื่อกี้ หรือถ้าเกิดว่าช่วงที่ตลาดมี volume อย่างเช่นตลาดอเมริกาตลาดยุโรปเข้ามาเนี่ยปุ๊บแล้วมันกลับเข้าเทรนนะครับมันก็อาจจะย่อลงมา เล่นโซนตรงนี้ถ้าหลุดก็มาโซนนี้และมีโอกาสมาถึงโซนที่ผมบอกก็คือว่าโซน บริเวณก่อนถึงแนวรับจิตวิทยา 2,000 ใช่ไหมซึ่งมันก็ยังเป็น เทรนขาลงเห็นไหมครับมันก็เลยมีโอกาสที่จะลงมาเล่นโซนนี้เนาะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็คอยดูแล้วกันว่าบริเวณ 33อ่ะถ้าเกิดช่วงตลาดอเมริกาเข้ามา ตอน 2 ทุ่มครึ่งอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดมี volume เข้ามาแล้วเขากลับมาแท่งเทียนกลับมาปิดในเทรนนะครับก็มีโอกาสที่จะลงมาเล่นโซนล่างเนาะ นะครับเพราะฉะนั้นก็2แผนเนาะอาจจะเป็นขึ้นบนหรือลงล่างแบบนี้นะครับได้ทั้ง2อัน นะประมาณนี้นะครับ อันนี้คือในส่วนของ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ก็ มองเป็นขาลงไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าเขาไม่หลุด30กลับเข้ามาใน33เลยก็มองขึ้น นะก็มองขึ้นตาม time frame ใหญ่ก็คือ time frame 4 ชั่วโมงนะครับ เนาะแต่ถ้าเกิดใครเข้าออเดอร์ตรงนี้ก็ต้องระวังนิดนึงเพราะว่า เห็นไหมฮะเพราะว่าสีฟ้าเนาะเส้นสีฟ้าตรงนี้ เป็น trend line 4 ชั่วโมงเป็นเทรนขาขึ้น แต่ว่าราคายังอยู่โซนล่างเนาะ ราคาอยู่โซนล่างนะครับยังไม่ได้ขึ้นข้างบนเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะเล่นตรงนี้ก็เหมือนกลางทางนะครับเล่นกลางทางจะเล่นตรงนี้ก็กลางทางแต่ตรงนี้คือสามารถรอดูเนาะ test ไม้เพราะว่าใน time frame H1 เนี่ยผมยังมองว่ามันเป็นลงเพราะฉะนั้นก็ถ้าใครจะเล่นสั้นเก็บประมาณ500จุด นะครับ500จุด เล่นสวิงก็ยังพอเก็บได้นะครับตรงนี้เดี๋ยวขอย่อยเข้าไปดู time frame 15 นาทีหน่อย time frame 15 นาที time frame 15 นาทีโอ้ time frame 15 นาทีนะครับ Time frame 15 นาที โอเค time frame 15 นาทีเนี่ย ก็ยัง มองยากนิดนึงเนาะ time frame 15 นาที ถ้าเราจะตี trend line 15 นาที ใช่ไหมครับ ก็นี่ ผมไม่เอา trend line 4 ชั่วโมงออกนะ เพราะผมมองว่า time frame ใหญ่อาจจะ control ภาพรวมเนาะ แต่ว่าพอเราเล่น day trade เนี่ย ผมก็จะไม่ไปถึงกราฟ day กราฟ week นะครับ แต่ว่าถ้าวันจันทร์เนี่ยผมอาจจะ วิเคราะห์ไปถึงกราฟ day กราฟ week เพื่อที่จะวางแผนประจำสัปดาห์ ซึ่งอ่ะพอมาดู 15 นาที นะครับ 15 นาทีเนี่ย ถ้าจะมองว่าก็จะเลือกทางก็ไม่ผิดนะครับ ในมุมมองของผมนะ เนี่ยเห็นไหมฮะ ผมก็มองแบบนี้ ถ้า 15 นาที ซึ่งตรงนี้ก็จะสอดคล้องกับ time frame 1 ชั่วโมง คือว่า ถ้าเกิดราคาเขาอยากจะไปต่อนะครับ ราคาเขาอยากจะไปต่อเนี่ย เขาก็อาจจะขึ้นไปเล่นโซนนี้หรือโซนข้างบน แล้วถ้าขึ้นไปที่โซนแล้วนะครับ โซนเนี้ยเห็นไหมครับ มีการย่ำราคาเยอะมากเลย แล้วถ้าเกิดสมมุติมันไม่ผ่าน ก็อาจจะย่อกลับลงมาเล่นโซนล่างตรงนี้อยู่ตรงนี้ นะครับ นี่แผน ถ้าเกิดว่าขึ้นไปแล้วเราเป็นแผน sell นะครับ แผน sell เนาะ ทีนี้ ถ้าเป็นแผน buy นะครับ แผน buy ก็คือ ราคานะครับ เขาก็อาจจะกลับเข้ามาตรงนี้ นี่3334อย่างที่บอกเมื่อกี้เนาะราคากลับเข้ามา แล้วก็มาดูว่าเขามา test low ตรงนี้ผ่านไหม ถ้าผ่านก็มาเล่นโซนล่าง นะครับ นะมาเล่นโซนล่าง หรืออาจจะมาปุ๊บกลับขึ้นไป test trend line ตรงนี้ ย่อลงมา หรือตรงนี้เลย แล้วก็อาจจะเด้งขึ้น เพราะว่า time frame 4 ชั่วโมงยังเป็นเทรนขาขึ้นเนาะ นะครับ และทีนี้ ถ้าเราดูตรงเส้นสีฟ้าตรงนี้ คือหรือเขาอาจจะลงมาแค่ test เส้นนี้ก็ได้นะครับ นะครับ สมมุตินะฮะ อาจจะเป็นแบบนี้ ลงมา test ตรงนี้นะครับ test low นะครับ แต่อาจจะทิ้งไส้มาถึง trend line H4 ตรงนี้ก็ได้ นะ แล้วก็กลับขึ้นไปก็ได้ หรืออาจจะมา test ตรงนี้ แล้วก็ ลงมาเล่นตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้อง ค่อยๆดูกันไปเนาะ ค่อยๆดูกันไปเป็นระยะ เพราะว่าผมก็ไม่สามารถที่จะ บอกได้ว่ามันจะเป็นแบบไหน ก็อาจจะเป็นเทรนด์คร่าวๆประมาณนี้ ซึ่ง 5 นาทีก็น่าจะไม่ต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับแผนเทรดวันนี้เนาะ ก็ ลองดู เอาแล้วกันนะครับว่าแต่ละคนเนี่ย ถนัดหรืออยากจะเล่นแบบไหน ซึ่งถ้าสมมุติเล่น time frame 15 นาทีนะครับสำหรับใครจะเล่น time frame 15 นาที สมมุติจะเทรดขาลงใช่ไหมเทรด sell สมมุติจะ sell ใช่ไหมครับ sell ตรงนี้เนี่ย ถ้า sell สมมุติ sell ตรงนี้เนาะ sell ตรงนี้ผม sell ตรงเส้นเลยแล้วกัน แล้วก็ TP อ่ะ TP ตรงนี้เลย TP ตรงนี้ ก็1,000จุด ถูกไหมแล้ว SL เรา SL เราแค่500เอาแค่500จุดพอ ประมาณนี้ SL ประมาณ สมมุติเราเริ่ม sell ที่38นะ อันนี้หัวโซนเลยนะ ไม้แรก แล้วก็ SL 500 จุดก็ประมาณ 43 38 43 นะครับ แล้วก็มา TP ที่ demand zone ตรงนี้นะครับ ก็ RR 2.76 อ่ะ คุ้มไหม ถ้าคุ้ม ก็เสี่ยงได้เนาะแต่ต้องดูpattern กลับตัวใน time frame เล็กนะครับ ว่าใน time frame เล็กมีการกลับตัวหรือมีการเอาอยู่ไหม เนาะเนี่ยนะครับ อย่างเนี้ยปุ๊บมีการกลืนกินแท่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นะมีการทำ low ซึ่ง มีการยก low แล้วกันพูดง่ายๆมีการยก low ปึ๊บปึ๊บปึ๊บlow ที่ลงมาปุ๊บก็ ไม่ไปต่ำกว่า low นี้แบบเนี้ยนะครับ เราก็เลือกที่จะเข้าออเดอร์ได้ เนาะอย่างสมมุติว่าขึ้นมันกลับตัวขึ้นมาปุ๊บมีการยกตัวนะครั้งแรกอาจจะไม่พ้นนะครับ ไม่พ้นแนวต้านตรงนี้ ครั้งที่2อ่ะเริ่มละเริ่มมา test ครั้งที่2ครั้งที่3ไปผ่านละ เขาผ่านละ ทีนี้พอย่อตัวลงมาเนี่ยปุ๊บเขาไม่ต่ำกว่านี้ละ ก็ลองดูสามารถที่จะ entry หรือเข้าออเดอร์ตรงนี้ได้นะครับปุ๊บเนี่ยถ้าจากตรงนี้ขึ้นไปตรงนี้โซน ก็ได้อยู่นะครับ ก็พอๆกันก็น่าจะ1,000จุดละ นะ24ไป37 38ก็1,400จุดละ นะก็น่าจะอิ่มพอสมควรเนาะสำหรับ sell สมมุติโซนแรกนะ อันนี้โซนแรกนะครับ ถ้าสมมุติเขาย่อตัวลงมาแล้ว buy ก็เหมือนกันครับ ถ้ามองตรงข้าม buy แล้วก็ ปุ๊บก็ TP ถามว่าถ้า TP อ่ะผมมองว่าถ้าสมมุติเป็นฝั่ง buy เนาะ ก็อาจจะเข้าตรงนี้ ใช่ไหม แล้วก็ TP สัก 30 ก่อนโซนอ่ะ เพราะว่า อาจจะไปเจอ Trend line ของ time frame เล็กๆผมก็จะมองว่าประมาณนี้อ่ะ36 36แล้วก็ SL 500 ใช่ไหม โอ้ย SL 500 จุดนะครับ SL ประมาณ 500 จุด ประมาณนี้ เข้า 24 SL 19 ใช่ไหม ratio ก็ 2.27 เหมือนกัน เนาะ ratio 1 2ต้น1 ต่อ 2 นะครับ ก็ไหวอยู่นะ ก็น่าลุ้นอยู่นะครับ โอเคครับผมสำหรับวันนี้นะครับ วันจันทร์ที่วันพุธที่ 7 นะครับ ก็ ให้แผนไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับ สวัสดีครับ